ผมมารับจ้างขับครับ
เฮ้ยลุกเลยลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้น
ไป ซื้อใหม่ครับ ไปซื้อใหม่
พี่เยี่ยมพี่เอาภาพนิ่งนะครับ
ไม่ใช่เติมอะไรให้หมดแล้ว
สักสองสามครับ
ใช่ นายจ้างชื่ออะไร นายจ้างชื่ออะไร
ไม้พยุงเป็นไม้ผิดกฎหมายซื้อไม่ได้ฉะนั้นก็ไปซื้อไม้นั่นสิไม้ยางเก่า
ครับ นี่อันนี้ยกไปขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องใกล้กันมากที่ห่างๆนะครับให้มีช่องไปออกกันแล้วนะแล้วพูดต้องครับ
วางมือนะให้จับตามช่องเลยครับให้เห็นว่า ผ่านแบบนี้ได้ แต่ท่อนล่างดึงมาเลยครับ
อันนี้ให้อป
ไม่ให้เดี๋ยวนี้ไม่ให้แล้วครับกองไว้ให้ถูก อันนี้มันสวยสมัยก่อนสวย
นี่คือเจ้าของรถยนต์ไหมครับ ของตามทะเบียน
เดินสายแต่ทุ่งสี สีลมน้ำขุ่นน้ำดี